เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง คุณนักวาดครับช่วยเปิดรับ commission หน่อยโดยคุณนักเขียน Chaleeisis ตอนที่ ยี่สิบหก นะครับ นิยายเรื่องนี้ตอนนี้คุณชันได้เปิด pre-order อยู่นะครับถ้าใครสนใจก็ทักไปสอบถามได้เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด ติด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 เหมือนไหมเหมือนไหมเสียงนาฬิกาปลุก มือควานหาโทรศัพท์เพื่อกดปิดเสียงนาฬิกาปลุกสายตามองไปยังหน้าจอที่แสดงเวลาเกือบหกโมงก่อนชันตัวลุกขึ้นมานั่งเลื่อนมือไปขยี้ตาตัวเองเพื่อไล่ความง่วง ปกตินี่ไม่ใช่เวลาที่ผมต้องตื่นแต่วันนี้มันมีความจำเป็นครับ มีคนบอกให้ปลุกเขาหน่อยเผื่อเขาไม่ตื่นผมในฐานะแฟนก็เลยตอบปากรับคำทำหน้าที่ด้วยความเต็มใจสองสามวันมานี้พราวกับผมแยกกันนอนเพราะเขาเร่งทำงานชิ้นสุดท้าย เจ้าเด็กบอกว่าอยากให้คุณน้านอนสบายๆ พราวบอกว่าเขาจะทำงานชิ้นสุดท้ายให้เสร็จตั้งแต่เมื่อคืนคิดว่าป่านนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ เจ้าตัวบอกว่าต้องรีบเอาภาพไปส่งอาจารย์และจัดเซตถ่ายรูปนัดกับเพื่อนเอาไว้แล้วผมไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวการทำ thesis ของเขาเท่าไหร่ รู้แค่ว่าทำงานหนักมากเนี่ยเดี๋ยวตอนเขาทำเล่มจบเมื่อไหร่มันน่าจะยิ่งกว่านี้ ผมต้องเตรียมตัวเตรียมใจส่งแรงเชียร์ให้อีกฝ่ายอย่างเต็มที่ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ถ้าพราวเรียนจบเมื่อไหร่ภาวะเครียดต่างๆจะได้หายไป หลังจากที่ล้างหน้าจัดการตัวเองเสร็จผมก็หยิบคีย์การ์ดแล้วไปที่ห้องพราวมุ่งหน้าไปยังห้องทำงานของเขา ทันทีที่เปิดประตูห้องเขาเข้าไปก็พบกับร่างสูงที่นอนฟุบอยู่บนพื้น มือยังจับพู่กันอยู่เลย ผมมองใบหน้าคมที่เลอะสีบางส่วน แต่ถึงแบบนั้นงานวาดภาพงานสุดท้ายก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ผมเขย่าตัวพราวเบาๆเพื่อให้เขาตื่น โชคดีว่าอีกฝ่ายเป็นคนตื่นง่ายเพราะเขย่าสองสามทีเขาก็ลืมตาขึ้นมองกันแล้ว เช้าแล้ว เอ่ยบอกพลางเขี่ยผมที่โปร่งหน้าออกให้ ต้องตื่นแล้วนะ คุณเนอะเสียงงเงียดังขึ้นก่อนที่พราวจะลุกขึ้นมานั่งนิ่งๆ เขาน่าจะกำลังพยายามตั้งสติอยู่ นี่กี่โมงแล้วครับ เกือบหกโมงแล้ว งานคุณเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วครับ เพิ่งเสร็จเมื่อตอนตีสามกว่าๆได้ งั้นเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะครับ ว่าแล้วเจ้าตัวก็เดินออกไปจากห้องทำงานส่วนผมก็เก็บอุปกรณ์ต่างๆที่ร่วงอยู่บนพื้นขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะให้ ภาพวาดสุดท้ายของพราวมีผ้าขาวคลุมเอาไว้ผมจะไม่ยุ่งหรืออะไรกับงานของเจ้าเด็กเลยเพราะกลัวมันเสียหาย นี่ยังจำวันที่พอพอนอนเฉาได้เป็นอย่างดี มันเหนื่อยยากสุดๆสำหรับการเริ่มทำงานใหม่ คือคล้ายอันเดิมล่ะแต่ว่าก็ไม่เหมือนเดิมอยู่ดี ผมดีใจกับเขาที่ทำทีสิสใกล้เสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะเหลือส่วนของเล่มจบที่เขาน่าจะใช้เวลาทำหลายวัน อดทนไปก่อนทั้งผมทั้งพราวเลย หลังจากเก็บของเสร็จแล้วผมก็เดินออกจากห้องทำงานแล้วไปชงกาแฟเอาไว้ให้พราว หลายวันมานี้เจ้าตัวดื่มกาแฟดำเป็นหลัก ขอบตาสู้ชีวิตมาก แต่เข้าใจนะ ช่วงผมทำโปรเจกต์จบก็มีสภาพไม่ต่างจากเขาสักเท่าไหร่ เรียนจบมาก็ทำงานตรงสายแค่ไม่กี่ปี แต่ผมไม่มีความรู้สึกว่าเรื่องของการทำงานถ้าเราเลือกงานที่ทำแล้วมีความสุข เราก็จะมีแรงกายแรงใจทำมันได้อย่างเต็มที่ อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่มันก็ เป็นความเหนื่อยที่ยอมรับ พี่ชงกาแฟมาให้แล้วนะ แล้วก็มีแซนด์วิชที่ทำเตรียมไว้ให้ เอ่ยบอกร่างสูงที่เดินเช็ดผมออกมาจากห้อง ทำไมไม่ไดร์ผมให้แห้งล่ะ คุณนะทำให้หน่อยได้ไหมครับ พอได้ยินเขาร้องขอแบบนั้น ผมจึงเดินเข้าไปหยิบไดร์เป่าผมมาเพื่อจัดการให้เขา มือเรียวหยิบแซนด์วิชเข้าปาก วันนี้น่าจะกลับช้าหน่อยนะครับ อืม พี่คงนั่งปั่นตอนพิเศษยาวๆเหมือนกัน เราทำงานของตัวเองให้เต็มที่นะ อีกนิดเดียวก็เรียบร้อยแล้ว ใช่ครับ ผมใกล้จะเป็นอิสระแล้ว แต่เอาจริงๆมันก็เหลือเล่มกับ present เจ้าตัวเงยหน้ามองผม แค่นึกสภาพว่าต้องพูดต่อหน้าอาจารย์ก็ลิ้นพันแล้ว พูดเก่งอย่างพราวเนี่ยทำได้อยู่แล้ว ยิ้มให้พลางจิ้มหน้าผากอีกฝ่ายจึกๆ อดทนหน่อยนะโค้งสุดท้ายแล้ว จะอดทนครับ ร่างสูงโอบเอวผมเข้าไปใกล้ คุณนะทนเหงาหน่อยนะครับ ผมขอโทษด้วยที่ไม่ค่อยมีเวลาให้เลย แค่นี้ก็มากแล้ว จัดการหน้าที่ของตัวเองให้เสร็จ กลับมาก็เจอพี่อยู่ดี ได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยครับ รีบกินได้แล้ว เดี๋ยวชวนมารับนี่ ครับ ผมขยุ้มหัวเจ้าเด็กไปทีก่อนจะเดินนำไดไปเก็บ เดี๋ยวพอส่งพราวเสร็จผมก็ว่าจะนอนต่ออีกสักหน่อยเพราะมันยังเช้าเกิน คือปกติผมก็ตื่นเช้าแล้วแต่ไม่ได้เช้าขนาดนี้ไงแถมเมื่อคืนนอนดึกเหลืองานอีกนิดหน่อยที่ต้องจัดการเหมือนกัน ตอนนี้ plan งานของผมยุ่งพอสมควร ต้องทำ brief ส่งให้บออด้วย เขาทวงมาแล้ว เรียกได้ว่าช่วงนี้คือช่วงหัวหมุนของผมเลยก็ว่าได้ และพอขึ้นชื่อว่างานจะไม่ทำก็ไม่ได้ ผ่านไปได้สักพักพราวก็เดินไปหยิบภาพวาดของตัวเองออกมา ผมลงมาส่งเขาด้านล่าง บอกลากันเล็กน้อยก่อนจะกลับขึ้นห้อง ผมเดินมาทิ้งตัวลงนอนบนเตียงในห้องของตัวเอง ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย Twitter เพื่อดูแจ้งเตือนจากนักอ่าน เดี๋ยวเดือนหน้าผมจะเปิด pre-order หนังสือทำมือ ตอนนี้กำลังรอปก final จากนักวาดอยู่ เดี๋ยวต้องเอาไปจัด art อีก ผมดีลร้านเอาไว้แล้ว หวังว่า plan ทุกอย่างจะไม่มีปัญหานะ ทำนิยายเองทีไร ถึงจะสบายใจแต่ก็มีเรื่องให้ต้องกังวลอยู่ดี เปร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 แกลก ว่าไงเจล ทำไมวันนี้ตื่นเช้าจัง กูฝันร้ายอ่ะ ไปหามึงได้มะ ได้สิ เดี๋ยวนะรอ เอ่ยบอกก็จะกดวางสาย จะว่าไปมันก็น่าแปลกเหมือนกันนะ ปกติคนแข็งแกร่งแบบเจลไม่น่าจะห่อเหี่ยวง่ายเพราะฝันร้าย แต่เอาเถอะ คนเราก็ต้องมีวันที่ใจไม่ไหว ระหว่างเจลมาผมจะพักสายตาสักแป๊บละกัน บันทึกพิเศษพลาว ในที่สุดงาน thesis ของผมก็ครบทุกชิ้นแล้ว ส่งครบหมดแล้วด้วย อาจารย์ก็ให้ feedback ค่อนข้างดี ชนกำลังขับรถพาผมไปส่งที่คอนโด หลังจากนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผมถวายชีวิตให้กับการทำเล่มแล้วครับ แล้วต้องซ้อม present นิดหน่อยเพื่อความสบายใจ ตอนนี้เกือบทุ่มหนึ่งแล้ว เมื่อเช้าตอนที่ผมแวะไปเอาของที่บ้านเปอร์ คุณน้าไลน์มาบอกว่าเดี๋ยววันนี้พี่เจลจะไปหา ไม่รู้ว่าป่านนี้เขาจะกลับไปหรือยัง มีอีกอย่างที่ผมเพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้ มันเป็นความลับที่พี่เจลกับเพื่อนรักของผมอย่างโชนไม่ยอมบอกใคร พวกเขาแอบกุ๊กกิ๊กกัน ด้วยความที่ผมเป็นคนขี้เสือกพอสมควร เพราะแบบนั้นก็เลยทำให้ได้ไปรู้เรื่องนี้เข้า เดิมทีโชนมันชอบอ่านนิยายของพี่เจลมากอยู่แล้ว แล้วไปไปมามาทำไมถึงไปมีความสัมพันธ์กันได้ก็ไม่รู้ครับ โชนบอกว่าตัวเองอ่ะชอบพี่เจล แต่อีกฝ่ายไม่ได้อยากผูกมัดกับใคร อารมณ์เหมือน one night stand กันแล้วก็จบ แต่อันนี้มันเหมือนจะยืดเยื้ออยู่นะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว เห็นหน้าหยิมๆก็ร้ายเอาเรื่องอยู่ละไอ้โชน เลิกจ้องหน้ากูสักที คนที่ขับรถอยู่เบ้ปากใส่ เป็นเพื่อนกันมาตั้งกี่ปี จะไม่พิศวาสกูวันนี้ไม่ได้หรอกนะ แล้วอีกอย่างคือมึงมีแฟนแล้ว ขนลุกเลยวะไม่พูดเปล่าแต่ผมลูบแขนตัวเองไปด้วย แถมแฟนกูก็น่ารักมากซะอีก คงไม่พิศวาสมึงหรอก หมั่นไส้ชิบหาย แล้วนี่มึงจะไปไหนต่อล่ะ กลับหอละ กูคงไม่ไปไหนแล้ว กูไม่รู้ว่าพี่เจลเขากลับไปที่คอนโดตัวเองหรือยัง มึงรู้ป่ะเนี่ยว่าเขามาอยู่กับคุณนะ รู้ เขางอนกูด้วย เขาไลน์มาบอกกูว่าฝันร้าย เจ้าตัวเอ่ยพลางถอนหายใจ มึงรู้ไหมว่าเขาฝันว่าอะไร ไม่รู้ แล้วเขาฝันว่าอะไร เขาบอกว่ากูมีคนอื่นแบบ ไปมีคู่นอนคนอื่นน่ะ กูไม่ทำตามข้อตกลง ผมหลุดหัวเราะทันทีไม่ได้ยินแบบนั้น <laughs> กูว่าแปลก กูก็ว่าแปลก คือกูชอบนะพี่เจลอะแต่เขาบอกว่าไม่อยากให้กูผูกมัด แต่นี่แค่ฝันว่ากูมีคนอื่นก็มางอนกู พี่เขาอาจจะยังไม่รู้ตัวละมั้ง ถ้ามึงชอบพี่เจลจริงๆก็ทนไปก่อน เหมือนกูกับคุณน้าไง กูก็หวังให้กูได้ลงเอยกับเขาเหมือนกับมึงกับพี่น้า เออ ไอ้โชนระวัง ผมตั้งสติพลางลืมตามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า รู้สึกเจ็บที่ข้อมือ แต่มันไม่ได้หนักหนาและยังพอขยับได้อยู่ เมื่อเห็นว่าตัวเองไม่ได้เป็นอะไรมากจึงหันไปมองคนที่นั่งมาด้วยกัน ชนหัวแตกแต่ยังรู้สึกตัว ผมรีบหยิบโทรศัพท์โทรไปแจ้งเรื่องอุบัติเหตุทันทีก่อนจะเดินลงจากรถ เมื่อกี้มีรถพุ่งออกมาตัดหน้า ชนเลยหักหลบจนรถเราเสียหลักชนต้นไม้ นี่ดีนะที่ไม่ได้ขับเร็วมาก แต่ถึงแบบนั้นเพื่อนผมก็หัวแตก และคู่กรณีก็ขับหนีไปเลย แม่งทุเรศอะซื้อใบขับขี่มาปะวะ ผมเปิดประตูรถฝั่งชนก่อนจะหยิบผ้าเช็ดหน้ากดที่แผลของมันเบาๆ เจ็บมากไหมมึง มึงโอเคหรือเปล่าเนี่ย มึนหัว หัวโขกอะดิ อดทนก่อนเดี๋ยวรถพยาบาลก็มาแล้ว ถ้าไม่ไหวรีบบอกกูเลยนะ เอ่ยบอกก่อนโทรหาประกันเพื่อให้เขามาจัดการเรื่องรถซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับรถพยาบาลมาพอดี หลังให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ผมกับโชนก็ถูกส่งต่อมาที่โรงพยาบาล เดี๋ยวเรื่องรถก็ให้พี่ประกันดูแลจัดการไป เมื่อกี้มองป้ายทะเบียนคู่กรณีไม่ทันเลย แต่กล้องหน้ารถน่าจะบันทึกไว้ได้ ขับรถโคตรแย่เลย ใครเขาสั่งสอนให้ออกมาจากซอยแล้วตัดหน้ารถคนอื่นแบบนั้นวะ ความจริงมันเกือบชนกันด้วยซ้ำ แค่นิดเดียวเองจริงๆเมื่อกี้ ผมจะแจ้งความเอาให้หนักเลยถ้ารู้ว่าเป็นใครแล้วก็ ไม่ปล่อยไปนะ จบบันทึกพิเศษพลาว วินาทีที่ผมรู้ว่าพราวกับโชนประสบอุบัติเหตุ มันเป็นวินาทีที่เหมือนหัวใจหยุดเต้นเลย มองข้อมือข้างขวาของพราวที่มีผ้าพันอยู่ด้วยความเป็นห่วง ถึงเจ้าตัวจะบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากก็ตามที ตกใจมากเลยครับที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ดีนะที่พวกเขาไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่านี้ โชนอาจจะอาการหนักกว่านิดหน่อยเพราะเข้าหัวโขก ต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อดูอาการ ส่วนพราวข้อมือซ้นแถมยังเป็นข้างขวา เป็นอาทิตย์เลยกว่าจะหาย และดันเป็นช่วงที่เขาต้องทำเล่มจบอีก เพราะคนมักง่ายแท้ๆ เรากลับมาถึงคอนโดประมาณเที่ยงคืน ส่วนโชนมีเจลเฝ้าให้ครับ วันนี้เขามาหาผมและเพราะแบบนั้น เจลก็เลยเล่าเรื่องฝันร้ายให้ฟัง ซึ่งเจ้าตัวฝันว่าโชนไปกับคนอื่น ผมก็งงว่าทำไมมันถึงเป็นฝันร้ายได้ พอเค้นไปเค้นมาเท่านั้นล่ะ เขาเลยยอมรับว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน ตอนรู้คือเซอร์ไพรส์มาก ผมไม่รู้ว่าหลังจากนี้พวกเขาจะเป็นยังไงต่อแต่ที่แน่ๆคือ เจลเป็นห่วงโชนมาก พอๆกับที่ผมเป็นห่วงพราว แล้วตอนนี้รถอยู่ไหน เข้าศูนย์ครับ ให้พี่ประกันจัดการให้ พราวบอกด้วยสีหน้าหงุดหงิด เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้เขาส่งไฟล์กล้องหน้ารถมา จะได้รู้ว่าใครตัดหน้า ดีนะที่พราวกับโชนไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่านี้ ตอนพี่รู้พี่ตกใจมากเลย อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวจริงๆครับ เจ็บตัวเท่านี้ก็ถือว่าดีแล้ว เจ้าเด็กยิ้มบางๆก็จะเอนตัวลงมานอนหนุนตักผม ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมก็หายแล้ว ห้ามความเป็นห่วงพี่ไม่ได้หรอกนะ รู้เอาไว้เลย ยกมือขึ้นลูบหัวเขาเบาๆ ตอนพี่เป็นแผลที่แขนพราวแทบไม่อยากให้พี่ทำอะไร แล้วเนี่ย ข้อมือข้างถนัดมาเจ็บแบบนี้แล้วจะจะยังไง ก็ให้คุณน้าป้อนข้าวให้ อาบน้ำสระผมให้ แต่งตัวให้ จะให้พี่ดูแลเหมือนเป็นเด็กสามขวบว่างั้นเถอะ ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย พราวคว้ามือผมไปกุมเอาไว้ ถ้าหายดีแล้วเราไปทำบุญกันเถอะนะครับ อย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจ คิดว่าช่วงนี้มีเคราะห์เหรอ อาจจะไม่ใช่เคราะห์แต่เป็นมารผจญ เราต้องไปรดน้ำมนต์กันสักหน่อยแล้วล่ะครับ พี่ตามใจคุณ แต่ก็ต้องให้หายดีก่อน ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองดีๆ พราวบอกว่าจะเอาเรื่องให้คนที่ขับรถตัดหน้าให้ถึงที่สุดเลย นอกจากทำผิดแล้วยังขับหนีไปอีกต่างหาก ผมไม่ชอบคนแบบนี้สุดๆเลย ไร้ความรับผิดชอบต่อส่วนรวมมาก ถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้มันร้ายแรงเอามากๆ ถ้าทั้งพราวและโชนเจ็บหนักไปมากกว่านี้มันจะเป็นยังไง ยิ่งเป็นคนที่ใช้มือทำงานแล้วด้วย โชคดีที่เขาวาดรูปสุดท้ายเสร็จไปก่อน ช่วงปิดเล่มจบผมน่าจะไม่ได้ออกไปไหน คงหายเร็วเพราะได้อยู่กับคุณนะ งั้นก็ต้องห้ามดื้อ แล้วก็อย่าฝืนตัวเอง ถ้าอยากทำอะไรก็บอกพี่ เข้าใจไหม เข้าใจครับ คนที่นอนหนุนตักทำตาใสใส่ แล้วถ้าตอนนี้อยากจูบล่ะครับ คุณน้าจะจูบไหม เดี๋ยวเถอะ จะไม่ทำเหรอ ว่าแล้วก็ส่งสายตาอ้อนวอนมาให้ ปลอบใจคนเจ็บหน่อยสิครับ คุณนี่มัน จุ๊บ ขออีก พอเลย ตามใจทีไรเอาใหญ่ตลอด พอพอนี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆนะ เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ ยี่สิบหก นะครับ แม่อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อจริงๆนะ ขับรถขับราก็ระวังด้วยนะครับทุกคน เบ้เป็นห่วงนะ ว่าแต่ใครกันวะ มันมาอาจขับรถปาดหน้า ให้ตายเหอะ อย่าให้รู้นะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พอพอสามขวบกับคุณน้าด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Chaleeisis ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ กดเข้าไปเลย ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์ ช่วงสนทนาห้าคอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับจากน้อง เอ่อ ทวัชชัยนะ ไม่ผิดหวังจริงๆที่เข้ามาฟังช่องนี้ คนเขียนก็เขียนดี คนอ่านก็เก่งสุดยอด คนอ่านไม่เก่ง คนอ่านบ้าบอครับ ถ้าชอบก็ขอบคุณมากเลยนะ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เบ้ด้วยนะครับ ไปดูคอมเมนต์ที่สองจากน้องเลิฟๆครับนะ พอพอสามขวบไม่ใจแตกหรอกคุณนะ แต่คุณนะเป็นแฟนที่น่ารักดีนะครับ พอพอก็เอาใจเก่ง เอาต่างคนต่าง take care ซึ่งกันและกันไง มันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วนะ เขาก็รักกันดี ไปดูคอมเมนต์ที่สามจากน้องแพรรี่เอสนะครับ เบ้คะทำไมต้องช่องรังแกเคะ รังแกเมได้ไหมไม่ได้ครับ เพราะเป็นเมไงเลยต้องรังแกเคะ เพราะถ้ารังแกเมแล้วเดี๋ยวเบ้โดนคนดูรังแกนะ แต่เบ้แค่อยากรังแกคนดูมากกว่าเข้าใจปะไปดูคอมเมนต์สุดท้าย เอ้ยยังยังคอมเมนต์ที่สี่จากน้องรันกอบแก๊บนะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทำให้ อ่า อะไรเนี่ย พอพอสามขวบโกรธ ต่อให้เป็นเด็กพอพอก็เตะได้ <laughs> เอาขี้ดินมาปาใส่นะ โอ้โห กำหมัดเลย <laughs> ไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันเลยจากน้องตุ๊ตู่นะครับ ดีจังพอพอมีคุณน้าอยู่ข้างๆ ว่าแต่เบ้เบ้ทำไมไม่ดูแลลูกปล่อยให้ไปเล่นซนทำไมฮะ จะบ้าอะไรไม่มีลูกนะ พูดไปแบบนี้เขาเข้าใจผิดกันหมดนะ มีแต่ลูก เอ่อ สองลูกอะ <laughs> ลูกตาไง ลูกตาสองลูก คิดอะไรกันเอ่ยฮะ รู้นะว่าคิดอะไรอะ ไอเด็กพวกนี้ มีแต่ลูกตาสองลูกเนี่ยแหละครับ ทุกคน ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยววาตานาเบ้จะส่งมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วาตานาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยเด้อจะไป
สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ซัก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 ผ้ายัง ยัง กินกินกินข้าวยัง ยัง อาบอาบอาบน้ำยัง ยัง จะจะจะนอนยัง ยัง ดูดูดูคลิปยัง ยัง กดกดกดไลค์ยัง ยัง กดกดกด sub ยัง ยัง กดกดกดดิ่งยัง ยัง จะจะจะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด